สบายดีซ่องตุวโตวเวเยงกันสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าหนะ้าอาบุกคนเนะาะวันนี้กับมีเมนูมานําเสนออีกแล้วอาหารตามฤดูกาลในช่วงนี้หน้าฝนเข้ามา้าฝนตกเนาะนี่เห็ดหลายหลายคนกับซีฮุ้แล้วว่ามันเห็ดอย่างเนาะเห็ดเพาะเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังสั่งมาอันนี้แม่ตู้วอนไปมาแต่นั่นมาแต่อัตปืะยและตู้วอนเสื้อมา อยู่บ้านอยู่ในนครหลวงขายกิโลหนึ่งประมาณแสนจาวเนาะโตโตอันนี้เอาให้เบิง้งแต่ส่วนหนึ่งเนาะซื้อมาหลายอยู่ตัวนซื้อมาสิบปลายโลแบงมาให้ประมาณเจ็ดแปดโลแล้วก็โตโตสิมาเห็ดขายอยู่ห้านพ่อมกำลังสั่งมาอีกสิมาขายอยู่ห้านพ่อมเป็นเมนูที่ว่าตามฤดูกาลมดก็คือมืดยังกะถือว่าไผ่มาทันก็ถือว่าได้กินเนาะในช่วงฤดูนี้เนาะและ้วก็จีนไนจีนไนตัวใหญ่เลยอันนี้กะใส่ขี้มาเรียบร้อยตัวใหญ่ จีนไานี่กะแพงตัวนี้แหงโลนึงสองแสนเนาะสองแสนสองแสนปลายแล้วแต่แล้วแต่แตบางเมื่อบางเวลาบางโอกาสเนาะที่ตัวตัวเสี้งเมนูสามเมนูมาน,นี่ตัวนี้ทอดก็ได้ตําแจวก็ได้แต่มันนี่สีทอดทอดกับกรอบกินกินครับอันนี้ก็สีเฮ็ดแกงแกงแบบใดต้องรอที่ตามเนาะเสียดแกงกับเสียดพัดพัดคือพัดกะเพราคือพัดอย่างทั่วไปเลยเนาะเฮ็ดกินแบบ 2, สองสองแบบอ่าเห็ด เฮ็ดนี่ประมาณโหลครึ่งนี่แหละตัวนี้เนาะอันนี้กับประมาณโหลครึ่งที่เอามาให้เบิรงนเนาะแล้วก็เครื่องปรุงอยู่นี่ไปพร้อมกันเลยยังอันพร้อมกันแล้วเขาก็เข่าครัวกันเลยเจอกันอยู่ในครัวไปปาดได้สักหน่อยเนาะมแบบีทั้งตัวแก้วกับตัวออนตัวออนสีขาวๆบบนี้เนาะนี่ขา,ขาวๆแบบนี้ทเ,เทวะแซบเขาสิพัดเขาต้องพาก่อน ขั้นแกงขาพบพาก็ได้เข่าขาวนี่อ่อนเลยนี่นู่นนำแตกออกกกวดเลยนี่เอาปาดเพื่อให้มันเวลาพักเครื่องม่นสิซึมเข้าไปเนาะจริงสที่เข่าเนื้อนะนี่เดยในน้อยกบพามันจะน้อยเค๊ดสิหละนี่ปาดแค่นี้ว้มันน้อยละเอามาเห็ดแกงกันก่อนเนาะพอสิไข่หมักเพชรข้าวเหนียวด้วนี่เ้อข้าวเหนียวลาลาลงไป เขาเนี้ยก็ลงไปเลยการเห็ดแกงเห็ดเพาะนี่ก็มีหลายแบบเนาะแกงแบบ,แบบแกงนอทั่วไปก็ได้แกงใส้ส้มก็ได้แต่ว่าโจ๊โตัวอย่างนี้เสียรสชาติสูตรทุก้อนบอกมาว่าโบต้องใส่โบใส่ส้มก็ได้ที่แทบที่ได้รสชาติของเห็ดเพาะเต็มๆนะเกือเป็นเกือกจะเป็นนัวลงไปเ็จประเด็นเพิ่มเสษประเด็นเป็นตอนแบบนี้เลยนี่ จะ่ป็เดกต่อเข้าไปสามย่างเครื่องปรุงเขาเราต้มไปจนเข้ามันเริ่มซุกเริ่มแตกยักหน่อยเนาะแล้วจิงเฉียวเห็ดลงไปนี่เห็ดเหาะเต็มเต็มเลยใส่ลงไปหมดเลยตรวดตรวตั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 วจหลับฮะ เร่งไฟสุดท้ายเขาจริงใส่ผักเนาะเรื่องปรุงกับมิท่านั่นแหละต้มกับบดนต้มบดนกับซุกเนาะเห็ดพอเนาะไอ้พัดกันเนาะ,ะนเ,นเครื่องผัดเขาพเพ็ดกระเทียมหอมแดง เห็ดอันต้มก่อนเด้อเห็ดเขาต้มมันสุกมันมันสุกก่อนสักหน่อยเนาะเดี๋ยวมาพักต้แม้สิมาผัดทั้งจิ้เด้อต้มสุกก่อนเดี๋ยวผัดมันหอมก่อนเห็ดลงไปบายพได้ผัดหลายเนาะผัดเพราะ พอกินอเตชาเจี้ยวทิ้งเป็นงัวไทยตาลฮาน,นอ ร้อหอยประมาณนี้เกงปุลมเนาะตัวไม่กี้ตัวนี้แมกขี้บอลี้อเติมกลมหอม เสร็จพะร้องไปยังไงแล้วต้องไปอีกอ่ะต้องไปเยหลายกแกบอกเก็มหน่อยถ้าว่าเขาไม่ต้มเขากระเขาเวลาเขาพัดเขากะเติมน้ำออกก็ได้เนาะ้าาเา่ตมแต่ในเขาต้มมาแล้ววิธีเก็บหักตาไว้โดนกันหนึ่งไวนะ้เนาะ ใส่หอมกล้วยหอมบัวเข้าไปแค่ไม่ถึงจุดที่เขาเจ้าเด็ดพร้อมเสร์รมเห็ดเพรเาะเขาปรุเต็มที่และสุกแล้วเราก็ใส่ผักอีเลิศกับผักบัวลงไปเนาะผักอีเลิศน่าจะหน่อยพูดเ่า จะใส่หลายๆเยอะหน่อยที่แซ่บที่หอมเนาะใส่เลือดหลายๆแล้วส้มพาะพักนิยุบกว่านี้ท้มรสชาติตามใจมากเลยมักแน่าได้เนาะนี่โอ้ยสุดยอดเลยเด้ไหมน่ะนำปอกป๊อกป๊อกปอกนำแจงออกเพิ่มหลังเลือดลงไปเพิ่มหอัเลือดลงไปใส่หลายหอม เด็ดแบบนี้นะไปกินพร้อมกันเลยแบบนี้ข้าวเร้าของตัวโตเนาะทอดจีนายใส่ใบกิ้หูดใส่กระเทียมอย่างแต่งจานคือขายอยู่ในห้างเลยจานนี้เขาได้สาม0บาจานนี้สา0สิบห้าพันเนาะ110สบาบาทอ่าร0อยร0อยสิบ้สิบสองบาท13บาทราคานี้เลยจานซ้ำนี้เลยเนาะปริมาณซ้ำนี้เลยแกงเห็ดเพาะเขาขายถ้วยนี่ก็สิบประมาณสานสิบห้า่เลยเนาะ สัมนี้ม,ม,ออมันมเห็ดเพราะมันแพงสัมนีม้เลยแล้วสามสิบห้าพันอันนี้พัดเห็ดเพาะอ,อเจลผัดเพ็ดเยอะกินกับข้าวเจ้าก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้เนาะนี่ทีเด็ดเลยเอาขอซิมที่เด็ดก่อนเลยส่วสิหาได้เม็ดห,หนึ่งหน่วยหนึ่งนี่ขึ้นภูขึ้นผาไปขวดดินบแม,มนงายได้พี่น้องเด้ไปเบิ้งคลิปกับเจ้าเอาก็ได้เนาะ ม,ม,มานี่กับผพกอีเลอมหอมๆเลยอืมรเรื่องหอมไปแย้นั่จ๊กนัำมตรงไหนมันออกมานัวๆนี่นก็พัดตัวโต๊ะพามันพพ้อมเพราะว่าที่แห่มันเขา้าเข้าไปใน thằng này mới dì nó, thằng phụng không rớt hoài, cởi bánh nướng, tang, này xẹp, ừm, nó kem rất nồi, ừm, đây mình hoài lại thôi, chín nải, chín là 3 Ừ. Ừ. ด้วยวานใช้่เข้าเข้าไปให้มันเหนืดให้มันเหนียวขึ้นเดี๋ยวเราคลา้ายๆเขาเบื่อเลยเนะ <c oughs> <c oughs> ยาะเสียงพูมี้งหลายๆคนก็ยังู้ดีว่าเหชุนี้มันหายกากกันเลยแล้วก็ราคามันก็นค่อนข้างสูงเนาะแล้วกับมินิบุลนบางคนก็กะ ซื้อมาแล้วมาหนึ่งเมี่ยนร่างหนึ่งเมี่ยนแล้วกินโดนเป็นปีก็ได้โดวยว่าอ่ไทยนีย่มีขายเพิ่มเป็นกระป๋องเลยหนึ่งแล้วกับแพ็คป่องไว้ขายไว้ไว้ไว้ขายยาวนานเนาะอืมว๊ Hà Lào trên ban không? Hà Lào là hành thị xã Cứu nó đó Đây A Trang Trang, Tạc cả lịch nội nó bằng bọn các cứu gần bằng bọn các A Trang cứu bằng Bạn bọn các A Trang bọn cứu gần Chị Pôm, người Bà เข้ากันเลยเข้ากันดีเน่นิเนี่เยเข้ากันดีทุดเลวทุกเทอห้ามาก <c oughs> <c oughs> ลืเอือดปบร้อมโอ้เมงวันนี่ก็จะมาใส่เนาะ Lại khắc Khi nó ngay Hóm Thức cháy Kéo Chắc mát thì lại lối Lại Mang Máni... เครื่องจะรู้ไหมแบ่งไว้ให้น้องๆแน่แม่ด่าเน่นะครับดูแม่เนี่มาอืมน้ำพร้อมแอบน้ำมันอยากมีไหมแอปยี่ใหได้หลายอย่างบางตึ๊กแบบก้อย พวกใบพักสุดๆเห็นอยู่เนาะใส่กะเพราใส่บุวรพาใส่อิตูอย่างแบสุดแล้วแต่ความหมักของแบบของมันเนาะแบบนี้โอเคแล้วแทบแล้วเห็ดมันมันสดมันไหม่มันหวานโอเคเห็ดกินตอนนี้ยังเด็ดมากเลบ ควยเจ้ยแบบความเข้ากันโัดจีน้านี่ไปตำเจ้าวแห้งคับใบเข้าเลยตำเจ้าวแล้วก็ใบโอ้ยสุดอดมัน,นี่หอมนะกรอบอืมอไทั้งหมดเผ็ดแห้งไหมอืม เพิ่มผมเฮ็ดคูณสอบเอาห้อนใส่ไปนี้น่ะมันนี่น้อยนี่แห้งแซ่บเนี่ยตอนดีมันบ่มดตักมาหลายพื่อนมันมาตอมเอาอย่างบ่มีแนวดิบแนวอย่างเนาะ หน้ากินในห้องก็แหละไม่ใช่บ่มีแมงวันเนาะน้ำแจ๊กอืมอืมอืมแ้ว คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยพลอยพลิลนควงจอดอี่แล้วเมนูเด็ดของห้านพลอยพลิลนครบจบในที่เดียวคือพลอยพลินมาแววกินมาแวะซิมมาแวร,แวร,แวรลองได้พลอยพลินเนาะแต่กาาลางนครหลวงไว้กันใกล้กลนสนามบิน6.7เจ็ดกิโลเมตรเองอื ยังอิ่มหน้าอิ่มแล้วหลายย่างพูดย่างร้อนหน่อยย่างร้อนหน่อยกอิ่มแล้วอืมอืมอืม